สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็เข้ามาในตู้โดมของเราอีกแล้วนะครับ มาดูบอนสีนะครับโอ้นี่รัตนรุ่งโรจน์ครับทุกท่าน สวยจึ้งมาก เม็ดสีชมพูนะครับ รัตนรุ่งโรจน์นี่เขาแผลงมาจากบอนสีรัตนรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ลิ้นดีมาก <laughs> รัวดีมาก นี่ครับรัตนรุ่งเรืองของผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แผลงมาจากต้นนี้เลยทุกท่าน อันนี้ก็เป็นบอนสีนะครับที่ผมเลี้ยงไว้แล้วก็ฟูมฟักไว้นะครับในนี้ บางต้นก็ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็สวยมากครับ นี่ มหาชัยครับ มหาหลอก เด็กชายบ้านนอก เด็กหญิงบ้านนาอันนั้นมหาลัย <laughs> อันนี้เป็นต้นลูก อันนี้เป็นต้นแม่นะครับ อ่างงละสิ คือผมแยกหน่อต้นนี้มาจากต้นนี้ ต้นนี้ผมผ่านะครับ ผมจะบอกให้ผมผ่าไปแล้วก็งอกอยู่ชิ้นเดียวนะครับสำหรับมหาชัยผมอะผ่าไปแล้วงอกชิ้นเดียวครับทุกท่าน โอ้โห น่าเสียดายนะครับ นอกนั้นคือแบบเน่าหรืออะไรสักอย่างแหละ เดี๋ยวค่อยผ่าใหม่นะครับ แต่สวยครับ มหาชัยสวยมาก ดูครับต้นใหญ่ๆ อันนี้คือเต็มฟอร์มเลยนะครับ สวยจริงครับผม มหาชัยเนาะ ส่วนต้นอื่นๆก็จะมีพวกรากสด พวก อ่า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ศิลาหุ้มทองนะครับ นี่ศิลาหุ้มทอง แล้วก็ต้นนี้ครับ ลูกไม้ของผมดู ความด่าง โอ้โห ด่างสดใสมาก แล้วก็ผมผสมเกสรติดแล้วด้วยครับทุกท่าน เดี๋ยวต้องหาอะไรมาคุมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแมลงจะมากินนะครับ ดูครับ ติดแล้วครับ ฝักใหญ่มาก แล้วก็ออกนี่อีกดอกหนึ่งผมก็ผสมละ ติดแล้วนะครับ ก็ผมก็ใช้เกสรจากต้นนี้นะครับ ยอดมงกุฎด่าง นี่ เอาไปผสมนะครับ แล้วก็เอาเกสรจากต้นนู้นมาผสมกับยอดมงกุฎด่างนี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะยังไงอะไรยังไงนะครับเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบอนสีดารานพรัตน์นะครับ อืม ต้นนี้ผมก็ผ่าไปละ ลองงอกแล้วกัน ใบเขาสวยนะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นเจ้าสาวนะครับเดี๋ยวผม พรุ่งนี้ผมว่าจะผ่าต้นนี้นะครับ นี่ เศรษฐีเงินล้านนะครับปราสาททองด่าง สวยครับปราสาททองด่างอ่ะสวยมาก เป็นฟอร์มไม้ประกวดเลยนะเนี่ยทุกท่านดูครับโอ้โห ฟอร์มสวยจริง จับผ่าอย่างเดียวอะผมอะ <laughs> แล้วก็ต้นแม่อีกาแดงนะครับอ่ะให้ชมกันอีกชัดๆนะครับ ต้นแม่อีกาแดงนะครับทุกท่านนี่ ดูครับ ก้านแดงพลึบเลย ใบอันนี้ บอกผมด้วยนะครับคือผมผมอะไม่ค่อยเก่งเรื่องใบบอนสีนะครับประเภทใบนะครับ ผมอยากรู้ว่าอันนี้คือ ใบหอก หรือว่าใบไผ่นะครับทุกท่านเม้นบอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้เอาไปจดชื่อแล้วก็อธิบายถูกว่าเป็นลักษณะใบคือใบหอกนะใบไผ่นะอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ ผมมีอยู่สองต้นแล้วก็ผ่าไว้ละ งอกมาหกต้นแล้วเมื่อวานก็ อัปเดตให้ดูลูกแล้วนะครับก็สวยงาม ตามท้องเรื่องเลย <laughs> แดงนะครับแล้วก็ ทรงเตี้ยนะครับดูครับทรงเตี้ย คือเป็นบอนแบบตรงสเปคมากนะครับแต่ถ้ามันด่างมันมีสีสันอะไรเยอะๆหน่อยน่าจะสวยเนาะ แต่อันนี้คือแบบแดงอย่างเดียวเลย สวยมากครับทุกท่านต้นเนี้ยอีกาแดงของผมนะครับ นี่แดงปลื้ดเลย อันนี้ก็แยกหน่อแล้วนะครับคือแยกหน่อให้พี่เขาละพี่เขาทักมาจอง ส่วนเทพเทวฤทธิ์นี่ ฟอร์มตั้งแม่ไว้นะครับเทพเทวฤทธิ์ อึ๊บนี่ ตั้งแม่ไว้ขึ้นกระถางแปดตั้งแม่ไว้สวยครับเทพเทวฤทธิ์อ่ะ ผมปล่อยไปจนหมดแล้วนะครับผมก็เหลืออยู่สองต้นนี่แหละ เอาไว้ตั้งแม่นะครับดูครับทุกท่าน สวยจริงๆนะ เทพเทวฤทธิ์อ่ะ เก็บไว้เถอะครับตอนนี้ราคาบอนสีถูกแล้วเนาะ ก็ท่านไหนยังเลี้ยงบอนสีบ้างครับก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าบอนสีจะ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมละแต่ผมเข้าไปดูในกลุ่มนะครับบาง บางต้นนะครับต้นใหม่ๆก็ราคาก็ยังสูงเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่า เลี้ยงบอนสีเลี้ยงยากทุกท่านถ้าไม่มีตู้หรืออะไรแบบเนี้ย มันเลี้ยงนอกตู้ก็ได้แต่มันไม่ค่อยสวยนะครับ มันก็ ใบมันก็น้อยนะครับ บางคนเอาไปเลี้ยงก็ตายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบบอนสีมันดูเหมือนเลี้ยงยาก แต่จริงๆแล้วมันมีความสุขมากนะครับผมชอบมากเลี้ยงบอนสี <laughs> อันนี้เป็นนางรากสดป้ายเขียวนะครับ จับ ตั้งแม่ไว้นะครับสามต้น ดูครับอันนี้ รากสดนะครับรากสดไม่เหมือนกันดูสิ รากสดจะเป็นป้ายแดง อันนี้เป็นสีเลือดหมูนะครับเนาะป้ายแดงๆเลย แต่อันนี้เป็น ป้ายเขียวนะครับเออเนาะก็มีหลายประเภท ผมก็ชอบนะครับแล้วก็พรหมพิมานของผมดู โอ้โห ผมพี่มานนะครับดูครับ สวยมากเลย เมื่อก่อนแพงมากนะทุกท่าน เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงแล้วนะครับก็ ราคาก็ถูกแล้วถูกลงมาเยอะ ก็มีไว้เถอะนะครับใครที่ชอบก็เลี้ยงไว้ก็ไม่เสียหาย ลูกไม้ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะครับเนี่ยซื้อบอนสีแล้วเขาแถมมาให้ <laughs> แต่ใบใหม่ด่างนะ เดี๋ยวลองรอดอกดูนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นกระถาง ขึ้นกระถางใหญ่ๆแล้วก็รอดอกดูนะครับแล้วผสม นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้แหละอันนี้เป็นบอนสีเจ้าล้านช้างนะทุกท่าน บอนเก่าอีกตัวหนึ่ง จริงๆแล้วเขาจะ มีสีเขียวด้วย <laughs> แต่อันนี้สีเขียว สีเขียวน้อยเกินไปนะครับสีชมพูเยอะกว่าสีเขียวนะครับดูใบใหม่ก็ชมพูมาเชียว โอ้ลำบากมาก อืมต้นนี้ออกดอกอีกแล้วนะครับนี่แหละ นี่แหละครับที่ผมรอคอย ดอกนะครับ เราก็จะผสมบอนสีกันนะครับผสมมั่วๆนี่แหละของผมอะ <laughs> ออกแล้วนะครับออกดอกแล้วนั่นไง ผสมแบบมั่วๆนี่แหละของผมอะ <laughs> ก็ผสมไปผสมมานะครับอันนี้ก็คือลูกไม้นะครับที่ได้มานี่ ผสมแล้ว คัดได้มานี่ครับได้มาหนึ่งต้นนี่แหละที่พอจะมีแววนะทุกท่านดู สวยอยู่นะครับกัดสีตรงกลาง เอ่อตรงกลางเป็นสีแดงนะครับก็เลยจะเก็บไว้เหมือนคล้ายๆธงชาติญี่ปุ่นนะครับ มีอยู่สองต้นนะครับคัดมานอกนั้นก็ทิ้งนะครับ <laughs> ผสมมั่วๆผสมมั่วๆไป อันนี้ก็รอดอกรอหน่อนะครับ เนี่ย เนี่ยครับบอนสีของเรานะครับเนาะใครที่ ยังเลี้ยงบอนสีหรือว่ายังมีความสุขกับบอนสีอยู่ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าเห็น ตลาดบอนสีก็ จะเงียบๆไปหน่อยนะครับแต่ก็มีจัดงานประกวดกัน ในกลุ่มแลก็คึกคักอยู่นะครับเมื่อคืนเข้าไปดูเขาไลฟ์สด ประมูลไม้กันก็เห็นเขา แย่งเอฟกันเยอะอยู่นะครับนะ ก็อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับอาจจะเหลือ เหลือแต่คนที่รักบอนสีจริงๆนะครับ ที่ยังเลี้ยงแล้วก็ ยังดูแลยังสะสมบอนสีอยู่ ผมก็จะเลี้ยงต่อไปแหละครับไม่เป็นไรหรอก <laughs> เข้ามาแล้วออกยากนะครับก็เลี้ยงต่อไปนะครับทุกท่าน มีความสุขดีเนาะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม้แลก็ไม่ค่อยมีเยอะหรอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอ้อยู่ในนี้ร้อนมากทุกท่านเอาละครับวันนี้ เบิดชัยบอนสีก็ไม่มีอะไรมากนะครับลากันไปก่อนเนาะ ก็พาชมบอนสีแค่นี้แหละครับ <laughs> ในตู้ของเรานี่แหละ สวยดีนะครับนี่ อืมต้นใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นนะครับ อ่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับวันนี้เบิดชัยลากันไปก่อน สวัสดีครับ